ກ້າກະຕົກດຳຕາໜຶ່ງມັນບໍ່ອອກ ຕົກຢູ່ລຸ່ມ ນ້ຳຖ້ວມ ຕົກຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ລຽນກັນ.
ມາດຳເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍເປັນດອກພີ່ນ້ອງ ຄືຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ. ສ່ຳນັ້ນແຫຼະເນາະ ຄ່ອຍເຮັດໄປ. ປ້າ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຄືໜັກແທ້.
ໄດ້ລະ.
ມີແຕ່ຕົ້ມເສື້ອເພິ່ນກະ ເພິ່ນຫາບກ້າເນາະ.
ພາເພິ່ນເບິດກ້າທັງ
ປ້າຕິໂຕ ບ່າວບໍ່?
<laughs>
ເອີ. ໄປຮັບຈ້າງ.
ປາດເຕີ ເລິກອີ່ຫຼີທາງນັ້ນຕີນະ ທາງລຸ່ມກ້າເບິດ ທາງລຸ່ມຖ້າ ທາງເທິງຍັງພາກັນຂົນຫຼິ້ນຢູ່. ເອີ ໄປຂົນມາຊິໃສ່ດອກ ໄປຂົນມາໄປ. ແມ່ນໆ ເຮົາຕ້ອງຕັ້ງໃສ່ຄັນນາໃຫ້ນ້ຳອອກເບິດກ່ອນ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິຂົນ ກໍເລີຍໃຫ້ຂົນຊະ ຊິເປັນຜູ້ແບກລົງ ໜັກ. ນ້ຳບໍ່ມີຫວ່າງໄປ ເຂົ້າຜາຍໃສ່ຕາຍຈົນເບິດ ບໍ່ມີຮອດຕົ້ນເຂົ້າຊ້ຳ ບາງໆ ຫ້ອຍໄປ ເບິດໄຮ່ນີ້ ຄັນບໍ່ແຊມກໍບໍ່ໄດ້ຮອດສອງສາມສອບຊ້ຳ. ເອົາມາອີກ. ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນໃສ່ເດີ ເພິ່ນວ່າສຳບາຍຫັ້ນດອກ.
ປ່ຽນກັນ.
ແມ່ນ ຊິແບກລົງລຸ່ມດອກ ມັນໜັກເທົ່າໃດ. ບໍ່ໄດ້ຍ່າງລົງໄປນ້ຳ ເພາະວ່າມັນນອງນ້ຳແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງກ້ອງ ນ້ຳມັນເລິກ. ກ້າກະຕົກດຳຕາໜຶ່ງມັນບໍ່ອອກ ຕົກຢູ່ລຸ່ມ ນ້ຳຖ້ວມ ຕົກຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ລຽນກັນ ເປັນເດືອນ ເຂົ້າໄປກໍບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນໄດ້ດຳ ລາງຄົນເພິ່ນມີກ້າ ທາງນີ້ກະເພິ່ນດຳບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ມັນບໍ່ມີນັ້ນແໝ ມັນບໍ່ມີບ່ອນເປັ່ງນ້ຳ ນ້ຳເຕັມ. ນີ້ສາຍ
ຕອກນີ້ໃຫ້ເປັນຄົນລາວ
ເດ້ ປູ່ເຈົ້າ.
ພຸ້ນນະ ຕອກນ້ອຍໆ ໜຶ່ງໃຫ້ເຫັນມັນໃຫຍ່.
ເອີ ຢູ່ພີ້ນະ ຂ້ອຍເອົາລົງ ມັນເຫຼືອແຕ່ລະປີນະຫຼາຍໆ ຂ້ອຍເອົາລົງໄປ ໄປມັດແນວລໍ້ຫອຍນະ ເບິດມື້ລະເປັນເທົ່າໃດອັນ.
ເອົາໄປກ່ອນເປັນຫຍັງ?
ເອີ ເອົາໄປເລີຍ ເບິດມື້ເປັນເທົ່າໃດຮ້ອຍພຸ້ນລະ. ໄປ ຂ້າວ.
ເອົາ ສະບາຍດີເດີເກັ່ງເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເຮັດວຽກໂລດເນາະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນພາພີ່ນ້ອງ.
ທັງລູກພາ
ແມ່ນ ເພິ່ນຖ້າເອົາກ້າຢູ່.
ກ້າກໍບໍ່ໄດ້ຕັດມັນປາຍ ອັນຫາບກໍບໍ່ມີ.
ອັນນີ້ນະ ເພິ່ນລົກ ເພິ່ນລົກໃຫ້ບໍ່ທາງນີ້?
ໃສ?
ເດ້ ເພິ່ນລົກຢູ່ນະ.
ມັນບໍ່ ເພິ່ນລົກຮັບຈ້າງ.
ອໍ
ມັດລະ 2000 ຄືກັນແຫຼະ ເພາະວ່າກ້າມັນ
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມແລງໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບາຍບາຍນະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະ <laughs> มาเอากะเปลี่ยนกันไอ้เก่งเพิ่นมาเอาสองเถื่อสามเถื่อเลย
กล้ามมันใหญ่ไง
หา มาฮอดแล้วก็ลงมาดำเนาะแต่ว่าบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องคือฮู้หั้นแหละ
ไปทำนี่แหละ
ส่ำนั้นแหละเนาะคอยเฮ็ดไป
น้ำมาใครอยู่แล้ว
ว่าได้อยู่บ่ขึ้นคือหนักแท้
ได้นะ
มีแต่ต้มเสือเพิ่นกะเพิ่นหาบกาเนาะ
ข้าวกันเบิดกายทั้งหมด
ปาติโต
นี่ก็บ่าว
บ้าบ่
เดี๋ยวเราโค้งเอาไปหน้าไข่นอก
เออ ตกอันนั้นเนาะ
แต่บ่าวหอบก่อนนักวันนี้ใส่หลาย
แม่นบ่
เขาไม่ใช่นักข่าว
เพิ่นแบกกาก็เป็นเนาะพี่น้องเพิ่นหาบกา ทางนี้นะหาบได้คือกันเพราะว่าเคยหาบน้ำ
50 ปี
แม่น บ่ได้ใช้เกิบมาเนาะ คนกล้ามาฮอดทงนาแล้วบัดนี้เพิ่น
บ่มีแนวปาด
แม่นเอามือเลยสบายเนาะผู้ข้างผู้เพิ่นก็พากันแซมนาพี่น้องดำนาดำทั้งดำทั้งแซมหั่นแหละเนาะ
แซม
แม่น
ถึงตายแซมแหละ
ทางนั้นเพิ่นเปิดอันนั้นรถไถ <laughs> มียินเสียงรถ
มันจะเอิ้นแซมเอิ้นซ้ำ
เอิ้นซ้ำบ่ มันบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะโลกเองบ่ตัวนี้
จ้างเพิ่น
ค่อยว่าบ่ได้ใหญ่เลย
นั่นละ2,000มันก็ทำนี่แหละ
เออ มัด2,000เพราะว่าไปลกนะเพิ่นว่าให้เฮ็ดมัดใหญ่ๆก็เลยว่า
ทั้ง
มัดน้อยโพดว่ะ <laughs> แซมได้อันนั้นเติบแล้วพี่น้องเพราะว่าช่วงยามฝนเนาะหว่านข้าวอะไรบัดนี้
มันน้อยแล้ว
มันฟูเบิดเลย
มัน จำเป็นต้องเสียจ้างเพราะว่าถ้าบ่มีคนลก
แม่น อ้าหอยกับผู้อยู่หอยนะ
เพราะว่าแม่ก็ยังเป็นค่าเวียก
แม่นเมื่อยบ่
แม่ บ่เมื่อย
บ่เมื่อยป้าตีนแต่ละคนพี่น้องขอโทษหลายๆเนาะ ไม่เป็นตาเลยมีแต่ตม
แต่แนวนี้แหละ
แม่น
มันบ่มีฮอดข้าวซะเป็นเสน้ำ
บ่มีฮอดข้าวนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดดอกเนาะกะเลยว่าลองแซมไปเบิ่ง
ในแถวบนคนกล้าลงมาให้บ่มี
ผู้ ทางแม่เพิ่นกะ เพิ่นมาดำอยู่ทางนี้
คนไปว่า
เออเพิ่นคนมาให้นี่อีกแล้วพี่น้องตัวนี้ก็ป้าดอกโพดนี่ยังบ่ทันได้แซมอยู่เนาะ
ป้า
ป้าบ่น่ะหมูตัวบักใหญ่นึงพู แม่นบ่
แม่น
อืม
ทั้งหอยทั้งปลาบัดนี้
มีหอดปลาขอพี่น้องบาดนี้แม่นบ่นะ มันเข้าทั้งหากก้าเลยแม่นบ่ ป้าปู มานขนาดเลยพี่น้อง
ว้า
ป้าตัวบักใหญ่
หมานว่ะ ไข่เลยได้
อ๋อปลาขอบ่เอาไปปิ้งบ่หรือปล่อยก่อน
เอาแล้วนี่เอาขึ้นบ้า
เอาบ่
นี่แหละ
คิดว่ายันว่าบ่เอามันเอาไปปิ้งแน่เนาะตัวบักใหญ่พี่น้อง ในทงไห้ทงนาเนาะมีหอดปลาขอ
มันบืนขึ้นมาแล้วน้ำผี
ปอ ถิ่มลงไปคืน
ไป ไปเอาก้าสิบ่พอ
ปลาห้าใส่ปะ ไปเอากาก่อนเออ ได้ปลาขอพี่น้องมากะตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ ขึ้นมาทางเทิงเนาะบัดนี้กะ มาคนเอากะพี่น้อง ผู้ทางพ่อเพิ่นเบื้องนั้นเพิ่นก็ ลกกะเนาะลกสองมือเลยพี่น้อง พ่อกับแม่อยู่คนละทางเลย
ได้ค่ะ
ป้าเพิ่นลกไว้ไว
120 บาทบาทละ
ได้120แล้วบ่
โอ้ย240,000แล้ว
คือสิลกง่ายเนาะ
เอามาทำงาน
กะก็งามนะ
โลกน่ะบ่ได้ยากมันหังมันหลายมันดินหลายแล้วมันเจ็บเอว
แม่นเลย
ได้50-60 พันนะทำงานมื้อหนึ่ง
แม่น ลกกะมือเดียวได้เท่าได้แสนเนาะโอ้ยดีแหละ <laughs>
เคยได้
เมื่อยก็อดเอา
300
บัดนี้เพิ่นค้นก่อนเนาะค้นมาเผื่อเฮานำเด้อ
อันนี้เราใช้ได้ทำครับ ตอนเพชรก็ได้ผักวัตถุ
แม่นต้นเพนกับผักอีก
200,000 ปลายแล้ว
<laughs> ลกง่ายอยู่กะก็สูงเนาะกะงาม
มันยากน้ำหน้าบ่ได้
งามอยู่กะบัด
หน้าบ่ได้ไถ
เข่าผัดว่าบ่งามพี่น้องตอนเฮาอันนั้นนะ ต้องได้แซมเอาอีกเนาะพวกห่างก็ห่างแท้ห่างวะ <laughs> แม่น
ตายเลย บ่มีคนเข้า
เฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังแหน่มันเลยแบบบ่อยากงาม
ไปดำเพราะมันบอกปะหว่างไม่ซื่อ
แม่น
ป้ามันแห้งเสียขาน้ำขาไฟขาหยังก็
แม่นแล้วเสียทุกอย่างเนาะ
ตัวอยู่ที่มันไม่ได้เสียหลายละขาน้ำขาไฟ
ก็เลยเฮ็ดพี่น้อง ไปบัดนี้คนใส่อันนี้
มันบ่มีไม่ข้างหลาว
ใส่ไม้คานเอาเนาะเด็ดไม้คานหาบ พอมันก็ลกกะไว้เนาะ เงียบเลยมันลกกะ <laughs> ลกหญ้าบ่
หนาแล้ว หน้ามันแบบหน้าบ่ได้ค่า
เออ
รถไถรถไปปั่นนะรถใหญ่มันปั่นนะ
มันอยู่ใกล้บ้านพี่น้องทุ่งนาก็ได้เดะ มีแต่น้ำเนาะสมบูรณ์ ปลานี่ก็ย่างไปก็เห็นพอได้กินอยู่ถ้าว่ามันขึ้นตามทุ่งนา ในเฮือนก็เนาะแนมเห็นนั่นแหละแต่มันมืดหน่อยนึง หนักแฮงก็เอาบ่หลายอันนั้น
ปลาแถวเทิงที่ก็ขึ้นมาละ
ได้จังไห้ได้แซมกันเลย
เออ
หาก็ได้ให้หนึ่ง แจ้มาลองตวงเตียงไปหาได้ให้
น่าแซมมันลองเอาอีกเนี่ยเนาะ แดงว่าเข้าบ้าน
แซมบ่อนบ่มีข่าวแล้วก็โพเด็ก
แม่น
แซมพอมันบอบบางเกิน อันนี้เราว่าปานหน้าบ่ทันเลย
หนักแฮงบ่อยากหามเด้
นักสิละ
หนักบ่
ลองบ่
อยากลองหามเด้
ลองเบิ่ง
ป้าจะใส่ลายแท้
เออเป็นยังไงขึ้นมา
มันใส่ลายเลย คนเขาลงไปแซมนาพี่น้องบ่แม่นดำเนาะดำแหน่แซมแหน่รวมกัน พอแล้วบ่ หลายแล้วพอแล้ว
เอารุ่นๆ
<laughs> ส่ำนั่นแหละพอดีไง หาบลงไปเลยเนาะหลายเติบ
อยากลองมึงบ่
อยากลองเบิ่งว่าสิได้บ่
ในการ
ตอนแรกว่าสิแบกเนาะบ่ได้ซ้ำบัดนี้หนักแฮง ให้เพิ่นแบกพี่น้อง
ระวังตกน้ำนอง
ป้าผักบงก็งามๆมาไปผัดกินนี่ ป้าผักบงคักอีหลีมีแต่หน่อใหญ่ๆ มันอยู่ตามน้ำอันนี้เนาะ อ๋อมีแต่ผักบงเลย
แล้วล่ะบ่ ขนไปไสนะ แล้วล่ะแถวนี้ลุ่มนี่
แล้วเลยนะ
มันบ่มีก้าเนาะดำห่างๆไป เพราะมันบ่หญ้าเกิดในนาซื่อๆ เป็นว่างเป็นว่างแน่มันก็ได้ คนของลาตีดำนะ สุดงามแท้ ได้ใส่สุดงามแท้
คุณหนูดาว
เสื้อใหม่ๆหังให้ใส่ลงเลย บ่มีเครื่อง ลงไปเบิ่งใกล้ๆก่อน อย่าเขินเด้อ <laughs> เบิ่งน้องราตรีดำนามื้อแรกบ่นี่ หรือว่าครั้งแรกของชีวิต
มื้อที่สองแหละ
มื้อที่สอง
เพราะว่ามื้อนั้นอยู่ทุ่งนาเพิ่นกับป้าแหลมมาสอน
เออ ไปดำแล้วเทื่อหนึ่ง
แม่นก็ได้อยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่ไหวเพราะว่าเฮามาหัดดำ พ่อบ่ใส่ซ้ำนี่คือว่าใส่
เออ พอดีละใส่ส่ำนี้ละกานะ เพราะว่าหอยหลายนำกะปูนะ
ความห่าง
เออ ได้อยู่แถวในตีนก็ดำไปโลด แซมนั่นดำไปหน้าโลด ดำย่างไปทางหน้า มันจังบ่เหยียบ แม่น เฮาสิดำไปทางใดแล้วเฮาบิ่นทางนั้นเลย ได้ดำไปแล้วนี่ก็ได้นี่ นี่ นี่ดำไม่เป็นแล้วเลยนี่ แม่นแม่น น้องเสียงรถปั่นเพิ่นปั่นข้าว มาจับให้เบิ่งน้องราตรีดำนา แล้วจังดำนำกัน <laughs> เป็นไดพอไปพอมาอยู่บ่
ถามหาบ่
แม่น
ก็โอเค
โอเค
บ่มีใครข่มเหงเด้
บ่มีดอก มีแต่เขาเจ้ายิ้มใส่
แม่นะเพราะว่า
แม่น
มันไปพุ่นนะ เราบ่ได้ฮ้าย
บ่ฮ้ายใด
บ่เป็นก็อย่าแล้วเราอะ
มันบ่เคยฮ้ายดอก แต่เกิดมาบ่เคยเห็นเราฮ้าย
มีแต่ตีอย่างเดียวจ้ะ
บ่ บ่เคย
แม่นเนาะ ຮຽນໄປເທື່ອລະໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ເປັນ.
ມັນກໍເປັນແນວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ກີ້ຄາວດຳໃໝ່ແຮງກະເຕັກແຫຼະ ຫັກຄໍກ້າຕາຍເບິດເປັນແຖວເປັນແຖວໄປ.
ມາດຳນາຫຍ້າ ບໍ່ຕ້ອງເປັນຕຳນານ.
ມາແຊມນາ ມັນດຳ ດຳໄປໂລດ.
ຢ້ານເປັນດຳຕຳນານ.
ເພາະວ່າເຮັດແນວໃດມັນກໍເສຍຢູ່ແລ້ວ ເຮົາມາດຳເພາະບໍ່ໃຫ້ມັນຫ່າງເກີນຊື່ໆ ແຕ່ວ່າໄດ້ສ່ຳໃດກໍຊ່າງມັນ ນ້ຳມັນຖ້ວມ ມັນຕົກກະດັກກະດໍ້
ຕົກແຮງໂພດ
ຍັງແຕ່ໂຕມັນງ່ອຍກ້ອນຂີ້ໄຖຢູ່ຊື່ໆ ຈັ່ງໄດ້.
ມີເດີ.
ດຳໄວໄປໄວກໍບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນ ເພາະວ່າມັນແຊມ ມັນບໍ່ຄືດຳ ບໍ່ມີເສົາ ບໍ່ມີຫຍັງຂ້າງໜ້າຂ້າງຫຼັງ ອັນນີ້ມັນຢ້ານມັນປຽກ. ແລ້ວກ້າໄດ້ຊິໂຍນໄປທາງໜ້າ ຮັບ
เพิ่นแซมอยู่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแหละ ใกล้สิขึ้นแหละ ว่าใกล้สิแล้ว เพิ่นหาโลกามาแซมแถวข้างนั่นแหละเนาะ แม่น ก้าเบิดแหละ ผู้ทางผู้กับทางแม่เพิ่นเนาะ เพิ่นดำทางนั้น ก้าก็คนมาอยู่ แต่ว่ามันยังหลายหม่องแซมอยู่เนาะ ก็เลยว่าประหยัดแซม <laughs> ก้าบ่หลาย
แซมห่างๆ ไป
แม่น โอ้ แซม
จะลกเอา มันบ่มีเด้
ใส่กุ๊บเนาะ เพราะว่ามันแดดกิน
หอยอะ มันบ่มีน้ำหอยแหละ มันในหอยน่ะหลายๆ
อากาศค่ำแล้วพี่น้อง บด ใส่กุ๊บเนาะมื้อนี้เนาะ
สด
แม่น นี่ เซาเมื่อยพี่น้อง สิขึ้นแหละ ทางไอ้เก่ง ไอ้เก่งเพิ่นแซมก่อนเนาะ แซมหน่อยหนึ่ง
แซมเบิดก้าในมือ
แม่นบ่ เมื่อยหน่อยหนึ่งพี่น้อง ย่าง แต่ก็บ่ธรรมดาเนาะ มันอยากมืดแหละ มันเลยบ่อยากเห็นปานใด ทางผู้ก็งุบๆ อยู่เนาะ ยังบ่ขึ้นอยู่ <laughs> สิขึ้นก่อนเพิ่น
แต่เราก็ขึ้นแล้ว ก้าในมือระเบิดมันแบบเบิด ไป มันก็ขึ้น
ไปบัดนี้เนาะ สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะมาฮอดเนาะ ว่ามาฮอดมื้อนี้ก็ได้หลายเวียกหลายนั่นเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มา
ขึ้นครบที่
แม่น มาแต่เช้า แต่ก็ได้หลายเวียกหลายนะ เบิ่งดูหน้าตาเป็นจั่งใด
ขี้ตมแล้ว
เป็นตามันมืดพี่น้องทางนี้เนาะ ตามาสินั่งลง นั่งในคันนา
คันนาได้เบียดกันอยู่
ได้อยู่ ได้บ่ บ่เป็นตาเอาเนาะ
ขี้ตม
แม่น ค่ำพี่น้อง 5 โมงครึ่งแล้วตอนนี้กันเนาะ 5 โมงปลาย
5 โมงปลายสิเข้า
อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อจะบ่
แม่น
พอดี
ใส่ ออกมาจากตู้ได้
ใส่ลงมานั่นเลย บ่ได้เอาเสื้อมาเนาะ ฟ้าวแหน่เฮากะ เอาพี่น้อง มีแต่ว่าสิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ได้เนาะ มาเฮ็ดเวียกให้เบิ่งเนาะ
โดย
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พวกทางแม่เพิ่นก็สิมาเลย ตันทางแล้ว โดย เอาพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะ โดยขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ ที่ว่ารับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี